มาแล้วมาแล้วไปเร็วโอ้ยบ่เห็นหน้าเห็นตาเต้นน้องซอยม้อยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปอะไรเนี่ย
ไปใส่ตุ้ม
ไปใส่ตุ้มกุ้งโอ้ พูน่ะไม่ใช่ท่าสิพาไปใส่ตุ้มกุ้งน้องซอยม้อยสิไปเบิ้งตุ้มกุ้ง วิธีการใส่ตุ้มกุ้งแนวใดพี่น้องครับนี่เต็มขั้นรถแล้วครับเนี่ยว่างหันกอกหัวอาหารใส่แล้วว่างหันนะครับไปเดี๋ยวออกเดินทางเฮ้าน้องซอยม้อยจะพาไปใส่ตุ้มกุ้งวันนี้ ติดตามผู้สาวใส่ตุ้มกุ้งพี่น้องครับ ไปกันเลย
ไปน้ำ
สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องครับ ผมมันหยังน้อนี่น้อโอยอไอเงียอยู่นี่น้อ เออไม่ใช่ท่าเราเห็นหยังน้อนี่น้อมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับ เฮ็ดหยังเล่นขี้วะนั่น โอ้ย
ขี่ปลาจะไปใส่ตุ่มกุ้ง
สิไปใส่อันกุ้ง
ไปใส่กุ้ง
กุ้งฝอยนี่บ่
กุ้งฝอยกุ้งบ้านเฮา
โอ้ โอ้ยคือเฮ็ดดีแต่เนาะ โอ้คักคักคัก
นักล่ากุ้งประจัก
นักล่ากุ้งประจำบ้านพอเนี่ย ป้าโถแน่นอนเลยวะไปบ่เฮา สิไปน้ำเพิ่นนี่เนี่ยสิไปถ่ายไอ้ให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันวิธีการใส่อิหยังก็บั้งกุ้งบ่เพิ่นเอิ้น
ใส่ตุ่มกุ้ง
ตุ้มกุ้ง ไปใส่แต่หางต้นประธานบ้านเฮาพุ่นบ่
ใส่สุปทานบ้านเฮา
โอ้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวจานลอยสิพาพี่น้องไปเบิ่งการใส่กุ้งครับพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นได้หลายว่าซั่นเพิ่นหมานช่วงนี้มันล่ม กุ้งเลยเข้าตุ้มดีเพิ่นว่านี่ครับมีจักอันนี่ ห่วยหลายอยู่ตัวเกือบ
10 20อัน
โอ้เกือบ20เพิ่นตัวนี่แม่นบ่หัวหน้าอัน
แม่นแม่นแม่นโอ้ยเดี๋ยวเราคอยนับไป2 4 6 8 10 12 14 16 18 20อัน
น่าบ่น่ะ โอ้20อันนี่ได้หลายเด้นี่ สิบ่ได้กุ้งเป็นกิโลพุ่นเตี่ย คำมันเข้าน่ะโอ้อันนั้นคือเอาหัวอาหารใส่ห่อนะจังซั่นไว้ มันจังสิบ่เปื่อยบ่ยาย
มันจังบอน
อีหยังซั่นตัวนี้ห้ำบ่นี่
ขี่จะใส่แล้วนี่นั่นจะไปให้ไก่กินบาด
โอ้ โอ้หมายถึงว่าตัวนี้คืออันเก่า
อันเก่า
อันใหม่ตัวนั้น
ตัวนั้นนั่นไม่
นี่บ่ตัวเป็นเม็ดจังซี่ติ
ละนี่
หัวอาหารตัวนี้
ฮะหัวอาหารปลา
หัวบ่กิน
เอาให้ไก่
หัวอาหารป่า
มันก็กินนี่นั่น
อันใดนี่บ่ไม่ให้ใกล้บ่
นี่ละนี่เอาให้ไก่บาด้นี่เจ้าใส่แล้วก็เอาให้ไก่กิน
โอ อันไหนคืออันเก่าของเมื่อวานนี่
อันเมื่อวานนี่
โอ้เอามาล้างออก
ตัวนี้ นะอันใหม่นี่นั่น
อันใหม่สิไปใส่ไหมมื้อนี้
เออจะไปใส่มื้อนี้
หัวอาหารปลาดุกตัวเดียวนี่
หัวอาหารปลาดุก้
โอ กุ้งก็กินคือกัน
กุ้งก็กิน
ใส่ไว้ในทีมคามขึ้นมื้ออื่นจะไปยามแม่นบ่นี่
คืนจังไปยาม
เอาคันสั่นผมสิไปนำนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวมื้อนี้จาน115พี่น้องไปเบิ่ง วิธีการใส่กุ้งเพิ่นนะครับอันนี้คือตุ้มกุ้ง
ตุ้มกุ้งไปใส่
เป็นตุ่มเป็นตุ่มอยู่นี่โอ้บ่มันตุ่ม ธรรมดา ตุ่มสามปาก สามทางเขาได้สามทางมันบ่ออกบ่ได้คือบ่มีแนวขันไว้เนี่ย
บ่ออก
เวลามันเข้าไปมันบ่ออกแต่มันก็เป็นหูจริงๆจังซี่
เออมันออกบ่ได้
โอ้ มันบ่มีง่าคือของซะนี่ข่อยว่า โอ้เอาหัวอาหาร
ถ้ามันสลัดปานนั้นก็สิบ่กินนะ
เท่เอาหัวอาหารถิ่มใส่ปอกๆแล้วก็มัดเลย อันละก้อนอันละก้อนบ่ใหญ่
อันละก้อน ใส่
ปาดโธ่ เอาบัตรนี่
นี่แหละ นักล่ากุ้งประจำน้องคุณ
นักล่ากุ้งประจำบ้านของคุณโอ้ยเขาท่า20 อัน สิบ่ได้เป็นกิโลบนติกุ้งฝอยบ้านเฮาพี่น้องครับกุ้งน้อยนี่ละกุ้งใส่ตำบักหุ่งกุ้ง เอามาก้อยมาขัวนี่ละ พร้อมแล้วบ่พ่อใหญ่น่ะสิไปน้ำเนี่ย ขอสิขี่มอเตอร์ไซค์น้ำก้นเจ้า ไกลเติบพี่น้องครับประมาณเกือบ2 กิโลเวลาแต่นี่จากนี่ไปฮอดหม่องใส่กุ้งนะครับหางชนประทานประจำหมู่บ้าน นะครับ ไปใส่น้ำหญ้าน้ำหยังเนาะ
น้ำปลาแหน่นี่นั่น
โอ้แหน่อันมองหมู่ข่อยไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายตะกี้น่ะบ่ แหน่หญ้าป้องแหน่เนาะ เนี่ยโอ้ยายเราเอาใส่ได้แล้วไปแล้วสิไปน้ำสนามพี่น้องครับเอาให้เพิ่นเตรียมของเรียบร้อยเฮาก็สิออกไปไปน้ำหมอนวล อีนวลไปน้ำหมอนวล แล้วสิพาออกไปเบิ่งใส่ตุ่มกุ้ง น้ำกันพี่น้องครับแต่ว่าช่วงยามจักสิได้ยามนะเพิ่นบ่บุ
ว้าย
ใช่บ่ได้ย้อนซ้ำอีลิ้นบ่อยู่นี่นั่น
เออ เอาเร็วๆมันค่ำแล้วสิได้ออกเดินทาง ไปพี่น้อง ออกไปสู่ หนองกุ้งกัน
อีลิ้นมันยังว่าไม่ใหญ่แน่
แก้วแก้วแก้วบาทนี่
เจ้ามา
อ่ะขออนุญาต เดี๋ยวสิพาพี่น้องออกเดินทางณบัดนี้
เนี่ย
มาแล้วมาฮอดแล้วใส่ละไปย่างลูกย่าง มาแล้วค่ะน้องไส้ม้อยพามาใส่ ตุ้มกุ้ง ไปผลพ่อใหญ่แบกก้อนละผลนะ เอ้ยไปในว่าผู้สาวพามาใส่ตุ้มกุ้งว่าสันว่า
เย้ใส่ตึงกุ้งก็ดีแป
<laughs> มักได้น้อยมาได้เสียงดังๆนี่ฮะ ฮอดแล้วพี่น้องครับฮอดแล้วสถานที่ใส่บังกุ้ง ตุ้มกุ้งนะครับ อันนี้คือสิเป็น
ไม่ได้เกิด
หางชลประทาน
ยังไม่ล้าง
นะครับนี่ครับ ชลประทานประจำหมู่บ้านถึงแล้วไปเบิ่งครับน้องซอยมอยเพนสิใส่ตุ่มกุ้งแนวไหน นี่ครับพี่น้องฮอดแล้วครับนี่คือหางชลประทานนะครับ ตอนนี้เราเดินอยู่ขั้นคูสะ <laughs>
อีกแล้ว
ขั้นคูสะข้างหลังพูนพ่อใหญ่ไปก้อนแล้วไปไหมเฮ้า ไปเบิ่งวิธีการใส่น้องซอยม้อยนี่เคยใส่มาก่อนไหม
ไม่เคยค่ะ
เอ้าครั้งแรกที่นี่
เพื่อแหละ
โอ้ยผู้สาว พามาใส่ตุ่มกุ้งครับ บ่เคยใส่จักเทื่อพี่น้องเอ๋ยเอาไปเบิ่งซะนะ เอาฮอดแล้วพี่น้องบัดนี้
นี่
สถานที่จริงไผสิใส่ ผู้ใดสิใส่กันแน่บัดนี้ มักได้น้อยที่สิใส่อะ ผมจะใส่แล้วครับ
แกงไปหนาวนี่ครับ
โอ้
เก่งเขา
ใส่จังไหนนี่บ่รักนะแม่นี่บ่
อันนี้คือตุ่มกุ้งค่ะเลยค่ะ
เฮ็ดจังไหนค่ะ ลักษณะจังไหนเอาลองมึงดู นั่นเด็กพ่อใหญ่แล้วลงไปแล้วไปลงไปหาน้ำพอเลย
ใส่อุปกรณ์
โอ้ใส่เกลือบูดพร้อม เนี่ยผู้สาวเพิ่นย่านขาเพิ่นดำ อยู่แต่ในเมืองหลาย
ไปให้อีพ่อนั่น
ใส่แล้วบ่เอาบางนั่นใส่แล้ว โอ้เสียบลักไว้บ่ทอบ่ เนี่ยพ่อใหญ่เราเสียบลักไว้ครับพี่น้องครับ โอ้ลกเลิกบ่นั่น ซ้ำนั่นบ่ โอ้ประมาณนี้เอาเบิ่งสองแม่ลูกนี่ไปแล้วบัด บักน้อยๆก็เสียงดังแต่ว่าจะดังไรกุ้งสินี้ โอ้อ้าวนี่ละรุ่นต่อรุ่นแม่สอนลูกลูกเฮ็ดน้ำแม่ เออเอา
โอ้ย
บ่ต้องมีใส่กัน
ใส่มาเบนนะคะ
ผู้สาวใส่ตุ้มกุ้งพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา
เครือแรกเครือแรก
เทื่อแรกสิหมานบ่เนาะมื้ออื่นนี่เนาะสิได้กุ้งพอได้ก้อยบ่เนาะ บ่แล้วแม่คือเก่าเนาะ มาบัดนี้ป้า เอาอีกตุ่มหนึง ใส่ยายกันรวดบ่ยายเนี่ย ทั้งคนบ่ใส่บ่มุมนั่น มุมปลาทั้งนั้น
นี่ตกน่ะ
โนโนผมจะไปกับ แม่ผม
เดี๋ยวจะฝ้าวเข้ามาบอกน้อยๆนี่ พุ่นไปทั้งพุ่นก็เด้อไล่ไปทั้งพุ่นละ โอ้ล่มดีขนาดเลยพี่น้องเอ้ย มาตัวนี้ ไปถือให้ นั่นแม่สอนลูกลูกก็เฮ็ดน้ำก้นแม่ เอาวิธีการใส่ จุ่มลงบ่เบิดอันเนาะยายเนาะ เกี่ยวไว้รักพร้อม
เดี๋ยวรักความยัน
ไปสิบ่แม่
เออพ่อ
เอาโอเคเสร็จอีกแล้วหนึ่งอันจักอันแล้วเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะ อัน
เอาเบิ้ง
แรก
สองอันแล้วฝีมือเอาลองเบิ้งนั่นตัวนั้นติ่มบ่งองอยู่นั่น
ไปใส่ตรงนี้
ไปทั้งพุ่นอีกบ่ แน่ทั้งนี้ได้บัดนี่ โอ้ทั้งนี้เลี้ยงไรไส้แล้วพุ่นอ่ะพ่อใหญ่เราใส่ไปสุดพุ่นแล้ว อ้าวยังอีกบ่ ยับอีกบ่ยาย โอ้หมุนปลาฟ้าดง สะพอบ่ใส่เกือบบูดละแม่ น้องซอยม้อย เคยอยู่ตั้งแต่ได้ปะอันในเมืองหลายบ่ได้ออกมาป่าจักเทื่อมื้อนี้ ถ้าแม่ส่วน ออกมาใส่บังกุ้ง ตุ้มกุ้ง เริ่มเปลี่ยนแล้วเว้ยบัดนี้โอ้ยหากินเก่งแล้วไปแต่มีผู้บ่าวอยู่ดอกหากินเปลี่ยนแล้ว
ยังบ่มีอยู่
ยังบ่มีผู้บ่าวอยู่ยังโสดอยู่
เอ้ย
มาขึ้นมายาย ไปทางไหนบัดนี้ น้องซ้อยม้อยยังโสดอยู่หากินกับเก่งได้บัดนี้ต่อไปเนี่ย ตอนนี้กำลังมาฝึกวิชาว่าซั่น
แล้วพ่อกับลูกเพิ่น
<laughs> บอกหน่อยๆก็พอใหญ่ห้องอยู่กากๆอยู่นั่นก็ดี
เอาจักหาอันหกอัน
ไปมาตัวนี้ส่วนที่เหลือเดี๋ยวเอามาไอ้ถือให้ อ่ะยกไปเลย ไปแล้วไปแล้ว ไป นี่ถือมานำหาอัน โอ้ยลมขี้ตมละบัดนี่ สปอร์ตเด้อคนใส่เกือบบูดละแม่ โอ้น้ำไหลอยู่เนาะน้ำบ่ทันลดอยู่
ใส่ร่างเบ็ดตายใส่อยู่บน ไปใส่เลยได้หมอนก็ได้
เออใส่หมองไหนเฮาซอยม้อย
พ่อแม่
โอ้ยายไปสุดอันงามเลยเนาะผลเลี้ยงกันไรใส่อยู่พุ่น เขาสิว่ามาลากยามของเฮาสิพ่อใหญ่ บ่แม่นมาลากยามหรอกเนาะ มื้อเช้ามาแต่เด็กเด้อ โอ้ยเดี๋ยวผมจังสิไปเบิ่งน้ำอยู่เฮือน
นี่มาแม่
แต่เช้าผมก็สิตื่นบ่ได้ดอกบางส่ง
นี่มา
อ้าวใส่อีกอันนึงใช่ไหม
บ่เงียบไปพุ่น
อีกอันนึง
แม่ตามของ
มุมไหนอ๋อมุมนั้น
ใช่ปะ นี่พ่อวะ
เออเอาเกี่ยวใส่
วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆแต่มื้อนี้มีผู้สาวในเมืองออกมาใส่ผู้หนึงครับพี่น้องครับปกติน้องซอยม้อยอยู่แต่เมืองอุบลแม่นบ่
พ่อปะ อยู่แต่เมืองค่ะ
เรียนอยู่
เรียนอยู่
ยังไม่จบง่ายหรอกว่าสันว่า
ว้าวเอาบักน้อยๆนี่หยุดเลย
เอ้าบักน้อยๆก็ใส่คือกันบัดนี้
นี่เอามาใส่นี่
อ้าวอีกอันหนึง
พ่อบ่ลูก
ใส่ ไม่ใช่ข้างใน
มาพี่
โอ้ยผักกันจองตัวนี้ซอยม้อย ผักกันจองตัวนี้ โอ้
พ่อให้ขาด้วยพ่อ
แปลนก็เก่าเนาะ ปีกายยังหกกูนี่อยู่ในปีเขาเจ้าว่าท่านได้หลอก นั่นแหละครับปีกายเขาเจ้าว่าท่านได้หลอกนะมันยังหกกูนี่อยู่ ปีนี้เปลี่ยนดีครับพี่น้องครับ กลางโคกกลางดงกลางป่าได้สมัย จานร้อยเปลี่ยนนักหน่อยมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ทางนี้ล่ะพี่น้อง
เคอะออกแน่นอน ไม่เคอะออก
อันนี้ใส่หมองไม้บ่ยาย โอ้หากินเป็นอยู่ตัวนี่สาวสวยหม่อยนี่บ่ธรรมดาตัวนี้
อ้าวนี่
ยังโสดเด้อยังโสดเด้อว่าสันมัญญาท่าจะได้ลูกเขยอยู่ว่าสัน
หาลูกเคยด่วน
หาลูกเขยด่วนใช่ไหมนี่เห็นบ่ล่ะ
หาคนมาเกี่ยวหญ้างัว
หาคนมาเกี่ยวหญ้าให้งัวด้วย
บอเตบอเตบอตามตามบอเต
แม่พ่อปะ พ่อปะ
เออพอ
สวยยังโอ้คือแก้วแต่ว่าเอ้า
อุ้ยมันสีรุดปะ
หัวอาหารคือฟูของรองสันนี่หนู
แม่
พอกระเทียมนั้นมันกระจม
พ่อปะ
โอเค ไป โอ้ยังอยู่บักหลายอันนึงได้นี่20 อันพี่น้องเอ๋ย
แม่ไม่เห็นซอยก่อนนี่
พ่อใหญ่กับใส่พ่อใหญ่ทั้งนี้เอา
แม่แม่แม่
ต่อกันไป ตั้งจานร้อยก็ถือมาอีกประมาณ5-6 อันพี่น้องนะครับ
แม่ระวังเปียกด้วยครับแม่
โอ้โอ้โอ้ตกน้ำเด้อ
ตกน้ำเด้อตกน้ำเด้อมันลึกเด้อใหญ่
โอ้ตัวนี้หกเลยยาย
หกไม่แห้งได้
หกอยู่ครับพี่น้องครับมองนี่ครับผม
ยา
แต่ว่ามันตกน้ำเลย
เตะจะลงไปลูก พี่มาทางล่างพี่
มึงก็ได้สิตกนะ
ไปขึ้น
บ่ตก
ไปหาพ่อ
นี่ก็แบบนี้
พ่อ
โอ้หมานบ่บังเนี่ย บังนี่เป็นตาหมานอยู่บังนี่เนาะสู้ๆน้องสามอยสู้ๆหมานแท้บังนี่เพราะว่า มันสิมีอัน ปลาแหนนะพี่น้องครับนั่น น้องสามอยสู้ๆบังนี่ต้องหมาน กิโลหนึ่งบนว่าจักบังเนี่ย อ้าวเอาอีกอันหนึ่ง
กิโลสอง
นี่
ใช่ใช่ปะแม่
ต่อไปของมัน
หายากแล้วพี่น้องเอ้ยซูมือนี่ผู้แสบผู้สาวสิมาหาอยู่หากิน คือจังสมัยตะกี้โอ้ยหายากแห้ง ก็เลย แม่ยาท่าแล้วเลยว่าฝึกปือไว้ว่าสันว่าเสื้อมีลูกมีผัวพอได้หาสู่ผัวกิน
พ่อแม่ลูก
เอาสุดท้ายพ่อ
ตั้งทุกข่ายได้มีหอก
แล้วลงเหลือแม่
เอาอีก
มาดูไปแก
นี่บ่ยายมองคุ้นๆนี่บ่ ได้บ่มองนี่ เป็นเปลี่ยนนี่หรือใส่หกหกบ่ โอ้เรามักมองหกหก
มันอาจจะมีอะไรเล่
เอา
เออไม่แหน่มันตัว
เออโอ้ยโอ้ย
เอา
ลง
พ่อลงน้ำไปลึกๆเดี๋ยวมันจะเจอปะการังแน่ๆ
ใส่ตัวมันหก
เออ
เจอปะการัง
ตัวนี้กสิมานคือกันตัวนี้แม่ใส่ว่าหันลูกใส่
เจอ
ได้ร้ายแท้
ไปข้างไอ้แดงคนนั่ง
ใจ
เอา
อึบ
มาตัวนี้เป็นเปลี่ยนนี่ปะ
ไปกลางข้างไอ้แดง
ไป บ่
เออ
เออเอาก็ขึ้นมาเครื่องดอก
เออ ทางพี่
มุมไหนมุมไหน
เอามา
เออเป็นแฟนอยู่นั่น
โอ้
แล้วตอนนี้
เพิ่นใส่เกลือบูดเพิ่นละไปง่ายเนาะ
เอาไป ยาว
โอ้ยหนอกหูบักเตเลย <laughs> ว่าผู้เดียวกับเว้าหมอน
เอาคนไหนใหม่
อีพ่อครับอีพ่อครับอยู่
เอาพ่อเอาใหม่ลงไป
แลนลัดมาทำกวนตีจากมาเฮี้ยงอ่ะ
พ่อ
บ่เต้ โอ้แหน่หลายขนาดเนาะ นี่แหน่ได้หลายเนี่ยมันดีตัว กุ้งมันจังหลาย
เอาละครับเจ้าไหว
มันหยังเดี๋ยวนี้ <laughs>
ซีกับ
โอ้ยเต๋
ย่างนั่งเนี่ยมา
ยังอีกสองอันลูก
สองอัน
สองอันต้องเอามันหมานนะตัวนี้นะสองอันต้องให้หมานนะ อีหยังล่ะ
เต้มึงโยนอีหยัง
ห่วยว่ามันป่าบ่อน
ว่าเป็นปลาว่านหรือเปล่า
ยังอีกอันหนึงใส่บ่ใหญ่เนี่ย โอ้ตีเอา มื่อนี้ผู้สาวมาใส่นี่หมานเด้อปูเด้อ ให้มันหมานได้เด้อมื่อนี้เด้อได้กุ้งจักโลสองโลพุ่นละ ฝาจะได้ผักเตียนอยู่ใหม่ลง
มันย้อนใหม่ลง
ตามอยู่นั่น
โอ้คือจิตัวใหญ่
เอา ไปกับลุง
โอ้ยเนาะ
นี่ดิ
เออเอาโอเคได้แล้วบัดเอาอันสุดท้ายผู้บ่าวรอ
เอ้
เนี่ยสุดท้ายแล้วผู้บ่าวรอเพิ่นว่า
ใส่
ทางไหนขึ้นเทิงบ่เอาอันสุดท้ายแล้วพี่น้องไป่ะ เออเอามาอันสุดท้ายเนี่ย อันสุดท้ายผู้บ่าวรอ นั่นละมองเป็นแปดนั่นละพอดีเลยมองนั่น
ไททานิกของเขา
แบบดี
ใส่
เตะจะกวนน้ำเตะกุ้งสิบ่มากินเนี่ย
หอยเสลักไก่นี่
เออโอ้ยคือไปอันสุดท้ายแห้งคักบัดนี้ โอเคเรียบร้อยบ่หันบัดเนี่ย
เรียบร้อย
แจ๋วสุดยอด เดี๋ยวมื้ออื่นมาให้ผู้ใดมายาม
ให้อีพ่อ
ตื่นได้บ่ล่ะ
มันหนาว
มือ อื่นก็สิตื่นบ่ได้ดอกว่าซั่นอ้าวโอเคครับคลิปนี้ขอบคุณน้องสร้อยม้อย ใจทาพ่อใหญ่กองแล้วก็พี่บ้าเต้ มาใส่บังกุ้งเอามืออื่นมันหมาน บ่ได้เห็นหน้าเห็นตาน้องซอยม้อยแต่โดนแต่นานเขาแต่เห็นมื้อนี้ นะครับผมเพิ่นมาแต่เมืองเพิ่นไปเรียนอยู่ปีใดก่อนนี่
ปีสอง
ปีสองแล้ว โอเค อ่ะไปบาทนี่ บายบายพี่น้องก่อน พอแล้วคลิปนี้เอาซ้ำนี่ละเดี๋ยวมื้ออื่นจะให้ผู้เฒ่ามายามเนาะ น้องไส้ม้อยพาใส่ตุ้มกุ้งวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับไปแล้วพี่น้องครับผมจวดไปย้ายไปห้าเมื่อบาทนี่บายบาย
บาย